สวัสดีครับเด็กๆนะวันนี้ก็พบกับครูธีอีกแล้วนะครับในช่องครูธีสอนคอมนะเรียนคอมกับครูธีเนี่ยง่ายนิดเดียวครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับครูธีมีเทคนิคนะเด็ดๆเยอะแยะมากมายนะครับที่จะสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับอ่ะคราวที่แล้วนะครับครูก็ได้สอนในเรื่องของอุปกรณ์นะเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆนะ power supply การ์ดจอนะครับ ฮาร์ดดิสก์นะ แต่รอบนี้นะเรามาดูชิ้นเล็กๆกันบ้างนะรายละเอียดตรงนี้เลยครับ นะบนเมนบอร์ดครับรายละเอียดบนเมนบอร์ดนะมีอะไรบ้างนะ ครูธีเนี่ยนะมีเทคนิคนะครับสิ่งที่นักเรียนควรจำนะครับก็คือ หากเป็นแบบนี้นะเป็นแท่งนะเป็นแท่งนูนขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าสล็อตนะอันนี้สล็อตสล็อตสล็อตนะอันนี้ก็สล็อตนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสล็อตเหมือนกันนะสล็อตแรมนะครับ อ่าส่วนอันนี้เป็นซ็อกเก็ตนะมีอันเดียวนะ ของคอมพิวเตอร์นะอันเดียวซ็อกเก็ตนะไว้ใส่ ซี พี ยู นะครับ ตรงนี้สล็อตนะผ่านไปแท่งๆเนี่ยสล็อตหาก ลงท้ายด้วยคำว่าพอร์ตนะก็จะอยู่ด้านหลังเครื่องนะก็จะเป็นพอร์ตต่างๆนะครับนี่อยู่หลังเครื่องหมดเลยนะสล็อตจะเป็นแท่งอยู่บนเมนบอร์ดส่วนพอร์ตจะอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ มาดูกันเลยนะครับ อันแรกนะครับนี่ ยี่สิบสี่ pin นะครับ เอ ที เอ็กซ์ Power Supply นะครับนี่ ยี่สิบสี่ pin นะชี้ให้ครูดูนะอย่างนี้ยี่สิบสี่ pin นะครับเป็นขั้วต่อนะขั้วต่อของ power supply นะครับยี่สิบสี่ pin จ่ายไฟ ตรงๆลงเมนบอร์ดนะเนี่ย main power นะวางเลยนะครับตรงนี้เลยนะอันนี้แปด pin นะ เอ ที เอ็กซ์ สิบสองโวลต์นะ power supply เดี๋ยวนะแปด pin อยู่นี่นะนี่แปด pin pin คือเข็มนะแปดเข็มนะเอาวางวางได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะฮะ ถ่านไบออดนะครับเก็บวันที่นะครับเก็บค่าต่างๆนะครับที่เป็นค่าเริ่มต้นนะ นี่อยู่นี่เองเป็นฐานกลมๆนะครับ โอเค วางได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะฮะตัวนี้เป็นเป็นพอร์ตแล้วนะครับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เชื่อมต่อนะครับภาพ นะครับ ออกไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์นะเดี๋ยวนักเรียนชี้ให้ครูดูได้เลยนะอันนี้อย่างเช่นอันนี้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็วางนะ อ่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็วางนะตัวต่อมานะพอร์ต ดี วี ไอ นะพอร์ต ดี วี ไอ นะครับ พอร์ต ดี วี ไอ คือพอร์ตสีขาวๆอย่างนี้ ใหญ่ๆนิดนึงนะชี้ให้ครูดูแล้วก็วางนะวางได้เลยนะครับ ตัวต่อมา นี่ อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็ยังคงเป็นพอร์ตนะ อยู่ด้านหลังอยู่นะ นี่ อาร์ เจ สี่สิบห้า อยู่นี่ครับ พอร์ตแลนนะ เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านเมนบอร์ดนะ พอร์ตแลนนะครับ ชี้แล้วก็วางนะ อันใหญ่นะ แปะไม่ได้อันนี้ Audio Jack นะฮะ Audio Audio ก็คือเสียงนะ นี่ชุดนี้นะ Audio วางได้เลยนะ Audio ตัวต่อมานะ ไหนอยู่ไหนเอ่ย อ่าแอบอยู่นิดนึงนะ นี่สำคัญมากตัวนี้ ยู เอส บี port นะ นักเรียนรู้จักกันดีนะ สายชาร์จส่วนใหญ่ก็ใช้ ยู เอส บี นะ แบบเก่านะ นี่ชี้ นี่ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะอันนี้วางด้านล่างนะ ยู เอส บี port ตัวต่อมานะฮะ มาดูอันนี้ พี เอส ทู นะ ซึ่งเป็นพอร์ตที่ค่อนข้างที่จะเก่านะ ไว้เสียบเมาส์นะ เป็นเมาส์สายเมาส์แบบหัวกลมนะ นี่ได้ทั้งคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เมาส์นะ ตัวนี้ในตัวเดียวกันเลยนะ พี เอส ทู เมาส์คีย์บอร์ดพอร์ตนะ เอาวางชี้ระวางได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูเป็นสล็อตกันบ้างนะ พี ซี ไอ Express สิบหก เอ็กซ์ สล็อตนี่นะครับ มาดู จะมีรายละเอียดนะฮะ อยู่บนเมนบอร์ดนักเรียนสังเกตได้ดีนะ ก็วางได้เลย เป็นตัวยาวๆนะครับ ไว้เสียบการ์ดจอนะ ตัวนี้มี พี ซี ไอ Express สิบหก เอ็กซ์ เนี่ย สอง สองอันนะ สองสล็อตนะครับ เหมือนกันจะวางอันไหนก็ได้นะ ตัวต่อมา พี ซี ไอ สล็อต ตัวนี้ไม่มี สิบหก เอ็กซ์ นะฮะ นี่ พี ซี ไอ สล็อต ก็อยู่นี่นะ มีสองพอร์ต ไว้สำหรับเสียบการ์ดเพิ่มเติมนะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแลน การ์ดซาวนะฮะ การ์ด wireless ต่างๆนะครับ ที่นักเรียนไปซื้อเพิ่มมา นี่เสียบอันนี้ได้เลยนะฮะ ตัวต่อมานะ เป็น พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ หนึ่ง นะ สล็อต นะ สิบหก เมื่อกี้ยาวนะฮะ หนึ่งก็จะสั้นนะ ก็จะเขียนไว้ว่า พี ซี ไอ Express นะ เอ็กซ์ หนึ่ง นะ ตัวนี้ อ่า เมื่อกี้อธิบายไปแล้วตัวนี้ครับ แรมสล็อตนะฮะ แรมสล็อต ก็จะเป็นแท่งๆอยู่นี่นะฮะ นี่แรม ตัวนี้ก็ใช้แรมได้สี่ตัวนะ ต่อมาเป็นตัวนี้ครับ SATA นะ SATA port ก็โอนข้อมูลนะครับ ถ่ายโอนข้อมูลจากเมนบอร์ดไปยังฮาร์ดดิสก์นะ อยู่นี่ มีทั้งหมดหกนะ สามารถเชื่อมต่อได้หกเส้นนะ SATA port อันนี้เลยนะ เส้นเล็กนะครับ อ่า โอเคนะครับ หมดแล้วนะ ก็ถ้านักเรียนจำไม่ได้ก็ทบทวนนะ ทบทวนด้วยว่าพอร์ตที่ครูสอนไปเนี่ย อ่า มีพอร์ตอะไรบ้างนะ นะครับ ก็ทบทวนแล้วนะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์หรือว่ามาถามส่วนตัวได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะ ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย